ข้างนอกทำอะไรกัน แก๊สหมด จะไปเติมแก๊ส แนวว่าจะไปเติมแก๊สพ่อ อาทิตย์จะไปตุ้งเลียดเด้อ แล้วบอกพี่หยอดไอ้นะทานั้นให้มันแล้วไม่ใช่เหรอ
หาแล้ว
แล้ว
ยังมีเลย
ต้องพาไปยอดแทบมัดแล้วอะ มีหมากไหม
ไม่มา
โหลดนะนั่น
ไปนี่เลยตัวนึง
ไป ให้ตรงเลียดอะ ในบ้านมา อยู่ที่ไหนบ้านนี่
ตัวนู้นก็เข้ามาแล้ว
เป็นทิวแถว มีทุกมุมของบ้าน อ้าวทำไม น้องกะเพราน้องกะเพรา กะเพรา
มึงมึงอย่างนี้ออกมาเลย
นัวออกมาแล้วออกมาเร็วออกมาเร็วมา มาวิ่งตามปองมาเร็ว
ไม่ใช่
ออกมาเร็วไอ้จงเลียด มาเร็วมาออกมาเออ ใช่ละ
ตัวนี้ no
ไหนอะอยู่ไหน เอา หนังเบลออยู่ หนังมันปลาอุ้มบาตอะมึง มาเร็วมา มาเร็วน้องมาพอมา มาไอ้ตรงแกวดมาเร็ว น้องไว้ตัวนี้หน้ามันอยู่หน้าซาวนะพี่ มันพยาธิมาอะพุงขนาดนั้นนี่ น้องว่าต้องไปซื้อยาไทยพยาธิให้กินแล้วแหละ พุงนั่นจัง ตามันซาวอย่า มันหน้าตามันไม่เหมือนไอ้ซ่องตัวนี้นะไอ้ซ่องตัวนี้หน้าตาสดใสอะไอ้นู่นหน้าซาวตาซาว ไอ้ตรงเลียด มันกัดรองเท้ากูหลานๆนะฮะ ฮะ งั้นมาเร็วไหนน้องมาเร็ว พุ่งโร่นี่พยาธิแน่นอนเลย อันนี้มาเร็วมา พี่อุ้มมันทีพี่
ข้ามมาอย่างเงี้ย
มันดีข้ามเผื่อ
มันโดนไปทางมันรุ่นรุ่นไปทางดู
นุ้ยน้อง แน่นางพุ่งตา เออ ให้เดินมาเร็วมาเดินเดินมาเร็ว